คุณผู้ชมครับเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับขุนพล SCG Muangthong United ของเราก็จะเปิดสนาม SCG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีม TTM เชียงใหม่นะครับนี่คือภาพบรรยากาศการซ้อมล่าสุดของขุนพล SCG Muangthong United ของเรานะฮะช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกโตโยต้าลีกครับยอกก้านะฮะได้มีการ rotation นักเตะเปลี่ยนถึง 8 ตัวด้วยกันทำให้ผู้เล่นหลักๆบางคนนะร่างกายฟิตสมบูรณ์รอจะกลับมาในเกมนี้โดยเฉพาะหลายต่อหลายคนเลยละครับที่สำคัญนะฮะมีข่าวดีนะครับเจ้าเม็ดโคเน่โมฮัมเหม็ดนะฮะหลังจากที่ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวหายไปนานเลยละครับตอนนี้เจ้าตัวก็เริ่มกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วละครับก็ขึ้นอยู่กับว่ายอกก้านั้นจะหยิบจะจับเจ้าเม็ดมาในเกมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าจะพักให้หายขาดก่อนเพื่อมาเจอเกมสมุทรสงครามก็เป็นไปได้นะครับขึ้นอยู่กับแท็กติกและเทคนิคที่ยอกก้าจะวางเอาไว้นะฮะนักเตะของเราสภาพความฟิตสภาพร่างกายต่างๆเรียกว่าอยู่ครบเลยละครับรวมไปถึงสภาพจิตใจของนักเตะด้วยนะฮะหลังจากที่ไปสะดุดกับที่เชียงรายมานะครับก็ไม่ได้ทำให้นักเตะของเราเนี่ยเสียความมั่นใจไปนะครับเกมเยือนกลับมาได้1คะแนนก็ถือว่าโอเคแล้วละครับสำหรับการเจอทีมที่เล่นในบ้านดีอย่างทีมเชียงรายแต่ทีนี้มามองถึงเป้าหมายในการเจอ TTM เชียงใหม่นะฮะหลายต่อหลายทีม Big 4นะฮะเจอทีมนี้ชนะทุกทีมเลยละครับเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็จำเป็นจะต้องคว้า3คะแนนในเกมที่เป็นเจ้าบ้านแบบนี้เอาไว้ให้ได้นะครับ
ซีซั่นที่แล้วก็เป็นคนยิง2ประตูด้วย
สำหรับปีนี้ครับก็เป็นแมตช์แรกที่เราเจอ TTM แล้วก็เรารู้สึกว่าช่วงนี้เราก็ มีความมุ่งมั่นมากเป็นพิเศษหนึ่งก็คือเราโดนที่อันดับ2อันดับ3ไล่แล้วเข้ามา ติดๆแล้วแต่ก็ปีนี้ก็ TTM ก็เป็นทีมที่ดีเหมือนกันเราจะประมาทใครไม่ได้เลยกลัวเหมือนกันว่า TTM เนี่ยจะมาโชว์ฟอร์มแล้วก็จะมาแบ่งแต้มเราไป เพราะเราจะมันก็ดีอย่างเราจะไม่ต้องประมาทด้วยมันก็ทำให้เรามีความมุ่งมั่นมากขึ้นแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่เกิดกับทีมเราคือความประมาทมันจะไม่เกิดทีมเราแน่นอนนะครับ TTM เขามาเยือนเขาต้องมีแต้มเขาหวังว่าจะมีแต้มแต่เราก็ต้อง มี3แต้มในบ้านต่อหน้าอุลตร้าเมืองทองต่อหน้าแฟนบอลทุกคนเลยครับการบาดเจ็บก็ช่วงนี้แฟนบอลสบายใจได้ครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บก็ 100% แล้วครับสนิทแล้วครับซึ่งที่ผ่านมาก็ได้พักพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมก็มุ่งมั่นให้กับทีมแล้วก็ นักฟุตบอลทุกคนเหมือนกันครับก็อยากจะคว้า3แต้มในวันพรุ่งนี้ นะครับเราจะ3แต้มไปทุกๆแมตช์แล้วก็มองแมตช์ต่อแมตช์ไปแล้วกัน
ก็พร้อมครับโอเคครับได้พักมา1แมตช์เต็มๆก็พร้อมครับร่างกายฟูลครับ
เจอ TTM เป็นไงบ้างครับทีมนี้ผลงานเขาไม่ดีนะแต่ไม่แน่เขาอาจจะมาดีนัดเรา
ฮะ ครับก็เราประมาทไม่ได้เลยครับทุกทีมที่มาเจอเราก็คือเขาจะมีพลังเพิ่มขึ้นอ่ะอย่างที่เห็นทุกครั้งที่เราเจอกับทีมแบบต่ำๆทีมอันดับสุดท้ายเขาจะมีพลังแบบอยากชนะอยากจะล้มเราให้ได้ไงครับเราก็ประมาทไม่ได้แน่นอนครับ
ความฟิตน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะผู้เล่น 7-8 คนถูกพักจากเกมที่แล้วนะ
ครับก็ มันพร้อมอยู่แล้วครับสำหรับพวกที่ไม่ได้เล่นสำหรับวันกลางสัปดาห์ครับก็อาจจะมีแค่2คนมุ้ยกับดันโยที่เล่นเต็มๆกลางสัปดาห์ครับแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับก็2วันที่ผ่านมาไม่ได้ทำอะไรกันเลยครับก็คือซ้อมเบาๆครับก็สำหรับพรุ่งนี้พร้อมแน่นอนครับ
เครียดไหมครับจะรอจากฝูงตามมาแล้วเหลือ2คะแนนแล้วก็บุรีรัมย์จี้เหลือ6ครับ
ก็ผมเคยบอกแล้วผมจะไม่มองข้างล่างเราจะมองไปข้างบนอย่างเดียวคือจะพยายามเก็บ3แต้มแล้วก็หนีไปให้ได้มากที่สุดครับก็สำหรับตรงนี้ไม่ได้เครียดอะไรมากครับ
มองเกมต่อเกมนะ
ใช่ครับก็ โค้ชเขาก็บอกอยู่ตลอดว่าเราไม่ต้องไปมองไกลเพราะมันยังอีกยาวไกลสำหรับเกมไทยลีกครับก็คือมองแมตช์ต่อแมตช์ไปครับ
ครับก็ดีครับตอนนี้ร่างกายก็พร้อมเต็มที่ครับผม
ครับ TTM มองเกมนี้เป็นยังไงฮะหลายคนมองว่าเขาแบบเราพร้อมชนะได้ทุกเมื่อแต่จริงๆแล้วมันไม่มีคำว่าง่ายในฟุตบอลไทยลีกนะ
ไม่ง่ายครับไม่ง่าย เป็นแมตช์ที่ยากอีกแมตช์หนึ่งก็เหมือนทุกๆเกมอะครับเป็นแมตช์ที่ยากทุกๆเกมครับแล้วโดยเฉพาะเขา คือเท่าที่ ตามดูฟอร์มเงี้ยเขาก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นเหนียวแน่นในระดับหนึ่งนะครับก็ ไม่ใช่ว่าจะเสียประตูง่ายๆเงี้ยครับก็เป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีแล้วก็คิดว่า พรุ่งนี้เขา คงมารับเต็มที่ในรับเต็มที่เช่นกัน
ครับ
ก็เป็นเรื่องลำบากสำหรับเราครับที่จะต้องหาทางเจาะให้ได้ครับ
อย่างชลบุรีก็ไปยิงนาทีที่97เลยนะ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกครับมันไม่ใช่ว่าง่ายๆที่จะมาแล้วก็ คือจะมาชนะเขาง่ายๆนะครับคือต้องพยายามเต็มที่ครับ
ทีมเวิร์คเป็นไงบ้างครับหลายคนมองว่าโอ้โหแมตช์เชียงรายรู้ขารู้ใจมากแปะบอลมาริโออย่างเงี้ย
ครับก็ แข่งมาจะจบเลกแรกแล้วก็ การเล่นก็เริ่มรู้สึกว่า เริ่มยังไงอะก็คือเข้าใจกันมากขึ้นรู้ว่า เพื่อนจะวิ่งไปทางไหนยังไงครับผมก็ แล้วก็คิดว่าตอนนี้เราก็ คือ กำลังมาในทิศทางเดียวกันก็เรารู้ว่าเราจะเล่นไปในรูปแบบไหนเงี้ยครับผมในแต่ละเกมครับผม
แต่พรุ่งนี้ยังไงก็ต้องมั่นใจ3คะแนนเพราะเล่นในบ้านเนี่ยนะ
ครับก็ต้อง ถึงแม้มันจะยากเหมือนทุกๆแมตช์นะครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามเต็มที่แล้วก็ คิดว่าถ้าเกิดเราทำเต็มที่ยังไงเราก็ต้องเก็บ3แต้มไว้ก่อนครับเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากจะเป็นแชมป์ในนัดสุดท้ายอย่างเงี้ยแมตช์อย่างเงี้ย แมตช์อย่างเงี้ยคือเราต้องไม่พลาดนะครับต้อง3แต้มครับผม
ก็ผมว่าอาจจะเป็นช่วงแรกๆที่เขาแบบว่าปรับตัวแล้วก็มีผลงานที่ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแต่ว่า สามสี่นัดหลังมาอะไรเงี้ยก็มีผลงานที่ดีขึ้น มีอย่างนัดที่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็โดนช่วงท้ายเกมซึ่งแบบ ก็เหมือนแบบอาจจะโชคไม่ดีอะไรเงี้ยแต่โดยรวมผมก็คิดว่า เขาก็เป็นทีมหนึ่งที่เราจะประมาทไม่ได้ครับ
จำเป็นต้องไฟท์แต่แรกเลยไหมฮะบี้ตั้งแต่ครึ่งแรกเลย
ก็ผมว่าเราเล่นในบ้านอยู่แล้วก็ คือ90นาทีอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามเอาตั้งแต่นาทีแรกถ้ามัน มีประตูเร็วอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบพยายาม2-3เพื่อที่จะได้แบบ มีนักเตะใหม่ๆลงไปเล่นบ้างอะไรเงี้ย ครับก็ หลายนัดแล้วครับเป็นที่แบบว่าออกไปเยือนตลอดอะไรเงี้ยนัดนี้เล่นในบ้านครับก็เชิญชวนแฟนบอล SCG เมืองทองทุกคนครับมาร่วมกันเชียร์เยอะๆครับก็หวังว่านัดนี้ แล้วก็อีก 2-3 นัดก็จะหมดเลกแรกแล้วอะไรเงี้ยก็ อยากให้แฟนบอลเข้ามาช่วยให้กำลังใจกันเยอะแล้วก็หวังว่าพอหมดเลกแรกอยู่ตอนเนี้ย เราจะเป็นที่1อยู่แล้วก็พอหวังว่าเลก2เราก็ยังอยู่ที่เดิมที่เราอยู่ตรงเนี้ยหวังว่าเป็นงั้นนะครับ
ก็เชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้กองเชียร์กิเลนผยองของเรานะฮะทุกๆโซนนะครับใครว่างก็มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะฮะตอนนี้สถานการณ์ของ ตารางคะแนนนะฮะก็ทีมตามเขาก็ไล่ขึ้นมาแล้วนะครับถ้าชลบุรีแข่งครบก็จะตามแค่2คะแนนส่วนทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ตามเพียงแค่6คะแนนเท่านั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะฮะกองเชียร์ของเรานี่แหละครับจะเป็นส่วนสำคัญในการกดดันทีมเยือนให้เราคว้า3คะแนนในเกมนี้มาให้ได้ครับยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับปากต่อปากเพื่อนต่อเพื่อนนะฮะชวนกันมาเยอะๆนะครับมาสนุกด้วยกันนะฮะใครที่คิดถึงบรรยากาศที่สนาม SCG Stadium มาวันอาทิตย์นี้นี่แหละครับทุกคนจะได้มาสนุกมาเฮร่วมกันมากันเยอะๆนะครับ